สปอยล์นิยายจีนโบราณเรื่องเกิดใหม่ในร่างพระชายาผู้ร้ายกาจที่เขารังเกียจ บทที่สอง ตั้งแต่ที่นางเอกฟื้นขึ้นมาจากความตาย ก็ยังไม่เคยเห็นแม้กระทั่งเงาของฉางอ๋องผู้เป็นพระสวามีเลย มีเพียงท่านแม่ของเจ้าของร่างเดิมเท่านั้นที่คอยมาเฝ้าดูแล และในระหว่างที่นางเอกพักรักษาตัวอยู่ นางกำนัลคนสนิทที่ติดตามมาจากบ้านเดิม ก็ไม่เคยเห็นเจ้านายคร่ำครวญหาพระสวามีเหมือนเมื่อก่อนอีก ขนาดพวกนางเอาเรื่องของท่านอ๋องกับเมียรองมารายงานตามคำสั่ง เจ้านายก็ยังไม่สนใจ แถมยังสั่งห้ามไม่ให้เอาเรื่องนี้มารายงานอีกต่างหาก เพราะนางเอกไม่ได้อยากจะไปยุ่งกับความสัมพันธ์ของคู่รักที่มีเมียหลวงอย่างเธอเป็นมารผจญนั่นหรอก และเธอยังต้องหาลู่ทางเอาตัวรอดต่อไปในวันข้างหน้าอีกด้วย จะอยู่เป็นเมียหลวงที่สามีไม่ยอมให้เห็นแม้แต่เงาไปจนแก่ตายก็ไม่ใช่เรื่อง นางเอกเลยคิดว่าจะเริ่มจากการไปออกงานสังคมที่ตัวเองถนัดที่สุด เพื่อแก้ไขภาพลักษณ์ที่เคยเสียหาย เพราะเจ้าของร่างเดิมนอกจากจะนิสัยไม่ดีแล้ว ยังปากไม่ดีอีก ไปที่ไหนวงแตกทุกที งานเลี้ยงแรกที่เธอไปเข้าร่วม ทุกคนที่เคยเจอร่างนางมารของเจ้าของร่างเดิม จึงอ้าปากค้างกันเป็นแถบๆ เพราะนอกจากนางจะเลิกเอาตระกูลตัวเองไปเที่ยวข่มขู่ชาวบ้านแล้ว ยังรู้จักป้อนลูกยอให้เหล่าฮูหยินตระกูลต่างๆไปคนละลูกสองลูก จนพวกนางเดินหน้าบานกลับจวนอีกด้วย นิยายรักจีนโบราณเรื่องเกิดใหม่ในร่างพระชายาผู้ร้ายกาจที่เขารังเกียจ เปิดให้อ่านแล้ววันนี้ที่เว็บอ่านนิยาย รี้ดอะไร เด็กดี ธัญวลัย และสามารถอ่านเวอร์ชันอีบุ๊กได้ที่ mebmarket ดอท คอม ค่ะ